สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับใครนะคะที่ทำโปรแกรม Affiliate อยู่นะคะ หรือว่าโปรแกรม Influencer อยู่นะคะ ตอนนี้นะคะมีอีกหนึ่งช่องทางนะคะในการหารายได้ผ่านโปรแกรม Influencer ก็คือการทำ Amazon Influencer Program นะคะ Amazon นี่เป็น e-commerce ระดับโลกนะคะ ตอนนี้เขาเปิดรับสมัครให้ Influencer นะคะมาสมัครเพื่อรีวิวสินค้าแล้วก็แปะลิงก์สินค้า เมื่อมีลูกค้าสั่งซื้อสินค้าผ่านลิงก์เรามานะคะ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ อันนี้เป็นดอลลาร์นะคะสำหรับใครที่สนใจสมัครนะคะ ตอนนี้เขาเปิดรับสมัครนะคะ สามารถสมัครได้นะคะ แล้วสมัครยังไงให้ผ่านครั้งเดียวนะคะ ดูคลิปให้จบนะคะ มีเคล็ดลับมาบอกนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก่อนที่เราจะสมัครนะคะ เราต้องเตรียมข้อมูลก่อนนะคะ แล้วข้อมูลมีอะไรบ้างนะสิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ 1นะคะ บัญชี payonee นะคะ ต้องมีนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไว้ใช้ในการรับเงินนะคะ ใครยังไม่สมัครก็ไปสมัครได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ ใต้คลิปนะคะ 2นะคะสำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือบัญชีโซเชียลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Instagram Twitter Facebook นะคะ ถ้ามีคนติดตามนะคะ เราต้องเอาบัญชีตรงนี้นะคะ มาสมัครนะคะ ต้องมีคนติดตามนะ อย่างน้อยก็ 1,000 อัพ หรือว่าแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ข้อกำหนดของ Amazon นะคะ เพราะว่าบางคนก็ไม่ถึง 1,000 หรือ 2,000 ก็สมัครได้นะคะ ตรงนี้สำคัญเราต้องมีบัญชีโซเชียลนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ 3 นะคะ รูปโปรไฟล์เพื่อเตรียมไว้นะคะ เราถ้าเกิดว่าเราสมัครผ่านเราก็จะอัพรูปโปรไฟล์ขึ้นไปเลยนะคะ 4 นะคะ หน้าปกของร้าน อันนี้จะเป็นร้านของเราเลยนะ ก็คือเป็นร้านของอินฟลูเอนเซอร์เลยนะคะ เราสามารถรีวิวสินค้าลงในร้านของเรานะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปเริ่มกันเลยนะคะ ว่าสมัครกันยังไงนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เข้ามาใน Google นะคะ จากนั้นเราก็ไปพิมพ์คำว่า Amazon Influencer นะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็คลิกเข้าไปในตรงนี้เลยนะคะ พอคลิกเข้าไปแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าใครมีบัญชี Amazon อยู่แล้ว เราก็คลิก Sign in เข้าไปเลยนะคะ แต่ว่าใครที่ยังไม่มีนะคะ เราก็คลิก Sign up เข้าไปนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นบัญชีที่เรามีอยู่แล้วนะ ของบัญชีนี้นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะคะถ้าเราอ่านไม่ออกนะคะ เราสามารถคลิกขวาแล้วก็แปลภาษาได้นะคะนี้นะคะ ก็อ่านไปนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่มีบัญชีนะคะ เราก็มาตรงคลิกตรงคำว่าสร้างบัญชีใหม่ตรงนี้นะคะ อันนี้เรามีบัญชีอยู่แล้วนะคะ เราก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นบัญชีโซเชียลของเรานะคะ ในการใช้สมัครนะคะ จะมี Facebook TikTok YouTube Instagram นะคะ จากนั้นให้เราคลิกบัญชีที่เราจะสมัคร เราจะเอา Facebook สมัคร แล้วก็คลิกเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เข้าสู่ระบบ Facebook ของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ พอเราคลิกเข้ามาปุ๊บใน Facebook นะคะ ระบบก็จะเชื่อมกับ Amazon Influencer แล้วก็กดเข้าไปนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ต้องเป็นเพจนะคะใน Facebook นะคะ ในโปรไฟล์ส่วนตัวไม่ได้นะ ต้องเป็นเพจแล้วก็มีผู้ติดตาม มีคนกดไลค์นะคะ เราก็เลือกช่องทางใหม่เป็น TikTok YouTube ไปนะคะ อันนี้ไม่ผ่านนะคะ อันนี้เราใช้ TikTok ในการสมัครนะคะ อันนี้เราเปลี่ยนช่องทางละ พอสมัครปุ๊บนะคะ เขาจะแจ้งมาเลยนะคะว่าไม่ผ่านข้อกำหนดคุณสมบัตินะคะ ให้เราไปเอาช่องทางอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่ TikTok นะ ตอนนี้มันเหลือ YouTube กับ Instagram นะคะ เราไปสมัครผ่าน YouTube นะคะ ลองดูนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะคะสำคัญนะคะสำหรับใครที่ต้องการสมัคร Influencer แล้วให้ผ่านครั้งเดียวเลยนะ เราต้องเอาบัญชีที่เราสมัคร Influencer นะคะ ให้ตรงกับบัญชีโซเชียลของเรานะคะ อันนี้เป็นบัญชีของ YouTube ซึ่งมีผู้ติดตามเยอะนะคะ แล้วก็คนกดไลค์กดแชร์เยอะนะ เราเปลี่ยนเป็นบัญชีนี้นะคะ มาดูผลลัพธ์นะคะ ว่าเราเปลี่ยนเป็นบัญชีนี้แล้วจะเป็นยังไงนะคะ พอเราคลิกเข้าไปในบัญชี YouTube ของเราแล้วนะคะ ระบบเขาก็จะขออนุญาตเราเข้าไปในบัญชีของเรานะคะ มาดูผลลัพธ์นะคะ นี่นะคะ เขาก็จะบอกว่าเราคุณสมบัติเราตรงเกณฑ์การสมัครอินฟลูเอนเซอร์นะคะ แค่นี้นะคะ เป็นเคล็ดลับเลยนะ ใครต้องการสมัครให้ผ่านครั้งเดียวเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาอัปโหลดรูปโปรไฟล์ของเรานะคะ ที่บอกว่าให้เตรียมไว้นะคะ อันนี้เป็นโปรไฟล์ร้านของเรานะ จากนั้นนะคะเราก็ไปใส่หน้าปกร้านของเรานะ ที่ให้เตรียมไว้นะคะ ขนาดหน้าปกร้านควรเป็น 1,275 พิกเซลคูณ 275 พิกเซลนะ อันนี้เราเตรียมไว้แล้วนะคะ เมื่อเราใส่หน้าปกแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ไปใส่รายละเอียด บัญชีหน้าร้านของเรานะเป็นโปรไฟล์ของเรานะคะ กดต่อไปนะคะนี่นะคะ เป็นชื่อร้านนะตรงนี้นะคะ หรือจะเป็นชื่อของเราเลยก็ได้นะคะ ไบโอก็คือรายละเอียดว่าเราทำอะไรนะคะ ประวัตินะคะ ให้คนอื่นรู้นะคะ นี่นะคะ บัญชีโซเชียลนะคะ เราสามารถใส่เพิ่มได้นะคะตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ระบบก็ถามว่าได้รับข้อมูลมาจากไหนเราก็กดไปนะคะ Another Influencer นะคะ เราก็กด next นะคะ หรือว่าจะเป็นอย่างช่องทางอื่นก็ได้นะคะ ที่เราทราบข่าว Influencer นะคะ จากนั้นเราก็มาใส่ข้อมูลที่อยู่ ติดต่อของเรานะ ก็ใส่ไปนะคะ พอเราใส่ข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ เราก็กด next เลยนะคะ อันนี้เป็นข้อตกลงในการทำ Influencer นะคะ เราก็กด ติ๊กทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้นเราก็กด Done นะคะ ตรงนี้นะคะเราก็ได้ URL ร้านของเราแล้วนะคะ สำหรับการสมัคร Influencer ก็ยังไม่เสร็จนะคะ หลังจากที่เราได้หน้าร้านแล้วนะคะ เราก็ไปลงคลิปอีก 3 คลิป เพื่อให้ Amazon ตรวจสอบว่าเราจะขึ้นขายใน Amazon ได้หรือเปล่านะคะ ตรงนี้สำคัญนะคะ เดี๋ยวจะมาแชร์การทำคลิป 3 คลิปทำยังไงนะคะ กดติดตามไว้นะคะ ถ้าหากชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ